สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้เชียเรอร์อยากจะเห็นโรดริโก้มาเล่นกับสาริกามากกว่าผีซะอีกนะ เมื่องานนี้อารันเชียเรอร์อดีตกองหน้าคนดังเชื่อว่าโรดริโก้โกเอสลูกของเรอัลมาดริดจะทำได้ดีแน่ในการที่จะไปเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมหนุนไปนิวคาสเซิลดีกว่าทีมเก่าสโมสรให้ความร่วมมือด้วยมากกว่าจะไปผีในครั้งนี้นะโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าแข้งทีมชาติบราซิลพร้อมจะย้ายทีมหลังที่ไม่มีความสุขในถิ่นซานดิเอโกเบดาเบลโดยมีการอ้างเลยนะว่าเจ้าตัวนั้นไม่ลงรอยกับสองแข้งอย่างจูดเบลลิงแฮมและก็เอ็มบัปเป้แถมล่าสุดถูกระบุเลยนะว่าปฏิเสธลงเล่นในเกมเจอกับพนักของบาร์เซโลนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้เจ้าตัวจะออกมายืนยันว่ายังคงไม่ได้ลงเล่นเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บและเป็นที่เข้าใจกันได้ว่าราชันชุดขาวไม่ปิดโอกาสในการขายโรดริโก้หากได้ราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางด้านของเชลเลอร์เชื่อว่าแข้งไว้สิบปีรายนี้จะไปได้สวยหากว่าย้ายมาเล่นในลีกเมืองผู้ดีพร้อมเชียร์สาริกาดงดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในครั้งนี้ให้จงได้โดยผมคิดว่าโรดริโก้จะทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเชียเรอร์ได้กล่าวกับเบทแฟร์ผมเองก็ได้ยินมาเมื่อช่วงหนึ่งหรือว่าสองปีก่อนมาว่ามีสโมสรหนึ่งหรือสองแห่งนี่แหละในพรีเมียร์ลีกพยายามที่จะดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเขาคงจะไม่มีความสุขที่เรอัลมาดริดหรอกนะจะมีข้อเสนอมากมายให้เขาลงเล่นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและผมคิดว่าคงจะมี สองถึงสาม สโมสรที่พยายามจะคว้าตัวเขามาให้จงได้ผมอาจจะพูดได้เลยนะว่านิวคาสเซิลอาจจะเป็นหนึ่งในทีมเหล่านั้นอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขาจะได้ไปดีกับนิวคาสเซิลหรือเปล่าไหมใช่แน่นอนอยู่แล้วอันนี้เราไม่รู้ ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องของเงินและก็ข้อตกลงผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะมองข้ามมันไปหรอกนะไม่ว่ามันสำคัญหรือไม่ก็ตามทีเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับทำไมอารันเชลเลอร์ไม่เชียร์มาผีล่ะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยอร์กแนะผีคว้าสองแข้งพรีเมียร์ลีกร่วมทีมดีกว่าไหมเมื่องานนี้เดอะไวท์ยอร์กนะฮะอดีตกองหน้าของแมนยูและสโมสรเก่าให้คว้าตัวเอเบเรชีเอลเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลซรวมไปถึงเปรวิชเอสตูปิยันแบ็กซ้ายของบาริตันไปร่วมทีมดีกว่าโดยคาดการณ์ว่าปีศาจแดงจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่น้อยในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ผลงานที่ล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกและว่าทางด้านของบริเวณอาโมริมจะมีขุมกำลังใหม่ที่ตนเองต้องการจะเข้ามาด้วยในขณะนี้แม้ว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าจะถูกมองว่ามีความสำคัญลำดับแรกนะฮะแต่สำหรับยอร์กแล้วชี้ว่าทั้งเอลเช่และก็เอสตูปิยานคือสองแข้งในสองตำแหน่งที่แมนยูควรจะเสริมทัพเมื่อคุณอยู่ในเกมนี้คุณจะรู้ได้เลยนะว่าใครคือของจริงดังนั้นผมจึงแปลกใจนะว่าทำไมกูรูทั้งหลายถึงไม่เรียกร้องให้แมนยูนั้นคว้าเอลเช่ร่วมทีมทั้งที่ดูเขาเล่นทุกสัปดาห์สิเป็นยังไง มันไม่ได้เรื่องยากเลยนะที่เขาจะเข้าใจเลยบางทีกองหลังอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปไมเคิลโอลิเซ่ย้ายไปที่บาเยิร์นแต่ผมคิดว่าแมนยูเองนั้นควรจะเดินหน้าในการคว้าตัวเอลเช่มาร่วมทีมดีกว่าไหมคนที่สองน่าจะเป็นเปรวิชเอสโตปิยานของไบรตันเขาคนนี้เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมและก็วิ่งไม่มีหยุดนะฮะเขาเข้าใจการเล่นตำแหน่งนี้จริงๆและมีความคล่องตัวที่สูงเป็นอย่างมากเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งรอบด้านซึ่งผมก็คิดไว้ว่าอยู่แล้วว่าแมนยูนั้นต้องการพลังแบบนั้นทางด้านซ้ายลูกชอไม่ใช่นักเตะคนเดิมอีกต่อไปแล้วจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นและมันก็ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องก้าวต่อไปแมนยูกำลังดิ้นรนอย่างหนักและบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเองนั้นไม่ปล่อยนักเตะบางคนออกไปทั้งที่ควรจะทำในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรก็ยอร์กแนะนำผีไว้แบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเพิ่งจะเริ่มต้นแท้ๆเมื่ออโมริมยืนยันขอคุมแมนยูอีกนานไม่มีทางลาทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยกันนี้บริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูยืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นไม่มีทางที่จะย้ายไปไหนอย่างแน่นอนครับและก็พร้อมทำทีมอยู่กับสโมสรไปอีกนานแสนนานโดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นไม่มีความคิดที่ต้องการจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของสโมสรพร้อมให้คำมั่นว่าจะอยู่กับทีมไปอีกนานเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จกับสโมสรนะอย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดที่ผ่านมาทางด้านของทีมทัพปีศาจแดงเองนั้นภายหลังจากที่ความพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมไปศูนย์ต่อสองซึ่งถือว่าเป็นความพ่ายแพ้นัดที่สิบเจ็ดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นั่นทำให้ทางด้านของอาโมริมได้กล่าวเป็นในในบอกว่าเขาอาจจะต้องอำลาหากว่าไม่สามารถกระตุ้นฟอร์มการเล่นของนักเตะให้ดีขึ้นได้ในเร็ววันนี้อย่างไรก็ตามในการแถลงข่าวที่ผ่านมาอาโมริมยืนยันแล้วว่าเขายังคงไม่มีแผนที่จะเก็บกระเป๋าออกจากสโมสรในตอนนี้แต่อย่างใดโดยพร้อมจะบอกว่าต้องการจะสร้างทีมในให้แข็งแกร่งโดยกล่าวบอกว่าตั้งแต่ผมมาถึงที่นี่ผมพูดเสมอเกี่ยวกับมาตรฐานและผมเองนั้นไม่สามารถจะมองเห็นทีมที่มีผลงานแบบนี้ในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่พูดอะไรหรอกนะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นผมจะมีแผนชัดเจนนะว่าจะทำอะไรผมเข้าใจปัญหาของทีมในครั้งนี้ดีดังนั้นผมยังห่างไกลจากการลาออกไปสิ่งที่ผมพูดคือเราต้องแสดงผลงานให้ดีฤดูกาลนี้ก็เช่นเดียวกันและในอนาคตก็ต้องทำให้จงได้มิฉะนั้นสโมสรก็จะเปลี่ยนแปลงเราซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกติดีโดยเฉพาะหลังจบเกมความรู้สึกของผมก็คือแบบนั้นและตอนนี้ก็ยังเป็นแบบเดิมในครั้งนี้ไม่เปลี่ยนไปเป็นแต่ว่างานนี้เราดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรโรเบนก็ได้ยืนยันนะฮะว่าจะอยู่ต่อไปกับแมนยูยาวๆเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจริงของแกรี่นะเทียบขุนพลกำลังของแมนยูและก็สเปอร์ที่จะฟัดกันในช่วงสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง โดยวันก่อนแกรี่เนวิลเพิ่งจะแสดงความคิดเห็นในรายการ The Overlap นะฮะของตัวเขาเองว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือผู้เล่นของแมนยูชุดปัจจุบันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ดีพอจะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของสเปอร์ ว่าแล้วขอเอาขุมกำลังทั้งสองทีมมาเปรียบเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งไปเลยสักหน่อยก็แล้วกันครับดูกันที่นายทวันตำแหน่งนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเพราะอย่างไรกิโยโม วิคาบริโอเนี่ยก็ไว้ใจได้มากกว่าองเดรโอนาน่าอย่างแน่นอนส่วนฟูลแบ็กเปโดเปโรเป็นแบ็กขวาที่เล่นเกมรุกได้เมามันอยู่สุดๆนะฮะขณะที่แบ็กซ้ายอย่างเดซินี่อูโกดูโดคีก็ดูดีกว่าแบ็กซ้ายของปีศาจแดงทุกคนเลยก็ว่าได้ส่วนคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นคริสเตียนโรเบโลกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนและก็ดูเข้ากันดีดีนะฮะกว่าประการหลังตัวกลางของแมนยูที่ยังหาคู่แท้ดีสุดยังไม่เจอมีเท่านั้นขนาดเล่นในระบบหลังสามยังคงเสียประตูง่ายๆทุกนัดในครั้งนี้ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นคลับไก่จะใช้อีฟบิซูมากับปั๊บซานะฮะเป็นตัวหลักบวกด้วยโรดิโกเบนจันกูที่ครบเครื่องทั้งบูและก็บุญซึ่งดูแล้วสดกว่ามานิเอลอูกาสเต้กับกาเซมิโร่ของแมนยูด้วยซ้ำไปส่วนเบอร์สิบอย่าว่าแต่ของสเปอร์เลยนะฮะ เพราะในบทบาทนี้บรูโน่เองก็เหนือกว่าทั้งโดมินิกโซบ็อกไซของลิเวอร์พูลมาตินโอเดการ์ดของอาร์เซนอลโคพาเมอร์ของเชลซีและก็ไม่เว้นแม้แต่เควินเดอบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับแดนหน้าสามตัวเดยันโครุฟสกี้โดมินิกโซลันสกี้ซนฮึงมินดูอันตรายและก็มีประสิทธิภาพสูงกว่าอามัดเดียนโปรรัสซุทอยรุนและก็อาเลอันโดกานาโชสรุปแล้วมันน่าจะจริงอย่างที่พี่แกว่าไว้นั่นแหละครับว่าจริงๆแล้วขุมกำลังแมนยูนั้นมีแค่คนเดียวที่สามารถไปต่อกรกับเขาได้ก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะลูกกลมๆอะไรมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูแรงฮึดของแมนยูก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูอาจจะดูบ้านะเมื่ออโมริมชี้แมนยูควรจะอยู่สูงกว่าอันดับที่สิบหกดูจากโอกาสในการลุ้นทำประตูที่ซ้ำไปซึ่งโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทีมของตนนั้นควรจะอยู่สูงกว่าอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนหากว่ามองที่โอกาสในการลุ้นทำประตูในแต่ละเกมที่เกิดขึ้นโดยทัพปีศาจแดงยังคงผลงานไม่ดีขึ้นเลยนะฮะนับตั้งแต่ที่กุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาทำทีมจนปัจจุบันนั้นร่วงไกลไปถึงอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนอย่างดีที่ซีซั่นนี้พวกเขาการันตีรอดตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สามารถโฟกัสกับยูโรปาลีกซึ่งเป็นถ้วยเดียวที่เหลือให้พวกเขาได้ลุ้นซีซั่นนี้ได้เต็มที่นะอย่างไรก็ตามอโมริมมองว่าทีมของตนสมควรอยู่สูงกว่าอันดับที่สิบหกหากมองจากโอกาสในการลุ้นทำประตูในแต่ละเกมแม้รู้ดีนะว่าการพูดในประเด็นนี้อาจทำให้ดูว่าบ้าพร้อมกับตั้งเป้าในการพาทีมจบซีซั่นนี้ให้ดีที่สุดในขณะนี้ มันยากที่จะพูดเรื่องนี้โดยที่ไม่ถูกมองว่าบ้านะแต่ถ้าคุณดูค่า เอ็กซ์ จี จากหลายเกมที่ผ่านๆมาเรามีมากกว่าใครเพื่อนอโมริมได้กล่าวในครั้งนี้ทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ